<laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวัน อะไรวะ
พุธเฮ้ย พุธ
เช้าวันพุธที่ 28 มกรานะครับ เรือนแพฟิชชิ่งบางไทรครับผมทริปแรกของปี มากับน้าเต้เหมือนเดิมครับผมรอกแป๊ดฟิชชิ่ง
เปลี่ยน คันเป็นสายฟ้า
<laughs> เป็นแบบนี้นะคันเป็นสายฟ้า เมื่อเช้าหลงทางนะครับ เลยไปหน้าศูนย์ศิลปาชีพบางไทรมา กว่าจะมาถึง ก็เรือนแพฟิชชิ่งตอนนี้ก็มีทั้งฝั่งที่อยู่ฝั่งบ้านฮะอยู่บ้านป้านวยนะครับ2 3 4แพนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมอยู่ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนู้นกี่แพนะแม่4แพ4แพนะครับผมนี่ก็แม่นงนะครับป้านวยสวัสดีครับสวัสดีครับทีมงานเรือนแพฟิชชิ่งนะครับผม แล้วก็พ่ออยู่ข้างล่างนะครับกำลังเอาเรือมารับพวกเราไป เดี๋ยวขนของลงเรือก่อน ไปครับผมออกเดินทาง สู่ วันนี้ผักไม่น่าจะกวนนะ ด้านขวามือตรงนู้นเป็นโรงงานแป้งเหรอพ่อ ครับ นะฮะพ่อแขกนะครับผมรับส่งเราเช้านี้ บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับมีหมอกมีไอ้นี่หน่อย ผักตบ ไม่รู้ช่วงบ่ายผักตบจะเข้าหรือเปล่าต้องรอลุ้น
เดี๋ยวก็เข้า เดี๋ยวไปตามน้ำ น้ำมันลงเดี๋ยวลงแล้วขึ้นก็ไปก็ลง ก้อนอะไรวะเนี่ย
ฮะ อะไร อ๋อหิ้งพระ
ลอยได้ด้วย
โฟม
ตอนนั้นเรามาแพแพนี่
แพริมนู้น วันนี้ลงแพ3วันนี้เราจะลงแพ3กันนะครับผม ถึงแล้วไป เดี๋ยวขนของขึ้นก่อน นาเต้เริ่มเตรียมอุปกรณ์แล้วนะ ไก่ยังไม่ทันได้เริ่มเลยไป
มันก่อนได้เปรียบ
<laughs> เหยื่อดีมีใช้ไปกว่าครึ่ง นี่นะครับผมวันนี้เราพาหมาแก่ฟิชชิ่งมาตกแม่น้ำแม่งเลย ไม่มีเงินซื้อขนมปังใหม่นะครับ <laughs> เอาเหยื่อตัวเองเลยมาตก วันนี้เรามีกุ้งฝอยมาด้วยนะครับเอามาเล่นปลาแดงนะ จริงๆไม่มีหรอก พอดีพ่อเขาเตรียมไว้ให้ <laughs> เมื่อคืนหาซื้อแมงสาบขาวไม่มีนะครับ นี่นะเอาคัน UL มาคันหนึ่งนะ เดี๋ยวจะตีข้างๆแพนะครับพ่อบอกว่าปลาแดงมันอยู่รอบๆแพนะ โอเคเพื่อนๆน้าไก่มัดเบ็ดก่อนนะยังไม่ได้มัดชุดหน้าสายเลย เดี๋ยวเริ่มตกจริงจังแล้วเดี๋ยวเปิดกล้องให้ดูอีกที นะของนาเต้
หมายังไม่รู้
เกี่ยวกุ้งอย่างเดียว เหรอ
ใช่
กุ้งฝอย โอ้
จะแยง
ปลากระแยงน้อยนะครับ
ละลายเลยโอ้โห
<laughs> นึกว่าปลาแดงนะ
เออ โอ้
นะมาอย่างน้อยก็เห็นแต้มนะครับผม ดูนะนาเต้ ตั้งแต่9 โมงนะฮะนาเต้เพิ่งได้วัดนะตอนนี้จะเที่ยงแล้ว ตักเหรอ ตัก ฮะ <laughs> อ๋อไม่ต้องตักแล้วนะครับ โน่น
ใหญ่
ปลาพรม
ผม
ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ตัดหัวทอดก็อร่อยเหมือนกัน ไปอีกแล้วนะครับนาเต้ แดดร้อนที่ผอย ไปดูหน่อยได้เปิดกล้องมาแล้วตัวเนี้ย ไหนมาดูที่ผลงาน
เข้าใต้
โอ้โหตะกกน้อย ยกได้เปล่า
ไม่หลุดเลย
เฮ้ยสวยสวยอยู่ นี่นะสวย อุ้ยเฮียเซ
เหยื่อใหม่ด้วยนะเนี่ย แต้มครับผม
ตีไม่ไกลนะ ออกไปแค่10 เมตรเองนะ เหมือนปลามันหนีเรือเข้ามาว่าเรือมันยิ่งเยอะ
เหลืออยู่เยอะ
เฮ้ยเขามาฮอตตอนบ่ายเว้ย เมื่อเช้านั่งเงียบ
เฮ้ย
โอ้ย
โกอีกแล้วคัน
ไซส์เดิมไซส์เดิม
เปิดกล้อง อีกหนึ่งแต้มครับผมตะโก ไม่เปิดกล้องนะครับเมื่อกี้
แซงแล้วอ่ะ
แสงแล้วว่า แสงแล้วว่า
ตอนนี้ก็เที่ยง5 นาทีนะเพื่อนๆนะ ได้ปลาคนละ2-3 ตัวนะครับปลาตะกอก แล้วเต้บอกปลากินใกล้นะ ตีแค่10 เมตรนะเดี๋ยวน้าไก่ลองตีดูบ้างนะ ตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงปลาน้ำยังหนุนขึ้นเหนือนะครับ น้ำไหลไปทางขวามือนะถ้าทางซ้ายจะไหลลงทะเลนะครับ อยู่ไหมอยู่ไหมขออีกที อุ้ยนี่อยู่รองเท้าหลุดอีก อยู่นะครับ ต้องรีบปั่นนะเดี๋ยวโดนสายสมอ ไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่ อัดอย่างเดียว มาเหมือนกันตะโกก ยกได้เหรอวะ เฮ้ยยกได้อยู่นี่ ใส่ดีเลย เริ่มกินหลังเที่ยงนะ
บอกแล้ว ตีไกลวะน่ะ
ไม้นี้ตีไม่ไกลวะ
น่าจะหนีเรือครับ เรือวิ่งอยู่ตรงนั้น
โอ้
น่าจะรำคาญเรือของเรา ถ้ามันมาอย่างเงี้ยก็โอเคนะ
ไม่เหงาอ่ะ นานๆแม่ง
ชั่วโมงตัวไม่ได้ แพเราเหมือนแพเราใกล้นะ ไม่ออก
ระยะตีก็ไม่ไกลมากนะครับจากหน้าแพ ตีเสร็จแล้วก็รอ ให้เหยื่อตกถึงพื้นนะครับ แล้วค่อยจัดเรียงสายใหม่ วันนี้รอกที่ใช้ก็เป็น Shimano AX เบอร์ 2005 นะเพื่อนๆนะ เป็นชุดตกปลานิลทั้งหมดนะ แต่ว่าคันไม่ใช่นะ อันนี้เป็นคันมือสองได้มาจากโกดังญี่ปุ่น <laughs> คันอะไรก็ไม่รู้ พุ่ง ไอ้คันนี้สองรอบแล้วนะ ดึงคันแทบพุ่งลงน้ำ
เออ มันเบาหรือไงวะ
ถ้ามัน
ไม่ใช่ไก่ใหญ่ว่ะ ผมเปล่าวะ
<laughs> ผ่านกันวะเนี่ย ต้องเก็บคันนี้ไหมวะ
นั่นน่ะไก่มันใหญ่ไง เดี๋ยวเล่นเบาๆกัน
เดี๋ยว มันจะมีไซส์นะครับปลาพรมหรือเปล่านะฮะ ดึงหัวพุ่งเลยนะ
โอ้ก็ใหญ่อ่ะ
ปลาอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ เฮ้ย
แรงดีว่ะ
ปลาตะกอกไซส์ น่าจะครึ่งโล
เออ
แต่แรงมันดีนะครับ ดึงคันพุ่งเลยเมื่อกี้
นี่ครับ
ไม่ตายนะเต้มันว่ายน้ำเล่นเฉยๆ
ได้เหรอ หลอก
มันหลอก ก่อนกลับบ้านนะครับ ตอนนี้4 โมงเย็นแล้วนะเพื่อนๆ ตักอีกแล้วอ่ะ ตักหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่ขึ้นเลยเหรอ
อย่าบอกนะวิ่งไปเข้าต่อเดิม
อะไรอ่ะ ไปฟองฟอดอย่างนั้นอ่ะ
เออว่ะ ปล่อยก่อนไปก่อน
มันมาเปล่าเนี่ย
มาดิ
มันฟองฟัดอยู่วะ
โอ้
โอ้โห
ไปติดสายนั่นแน่เลย
ติดใจ
ที
สมอ่
ขาดอยู่อะ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้ว
เฮ้ย
ดีตักทัน
หลุดนะพี่
หลุดพอดีเลย
หลุดเข้าสวิงพอดีหาเอ้ย
เกือบไม่ได้ปลาเบ็ดหลุดพอดี มันไม่ได้เข้าให้ผมตักแล้วเมื่อกี้
มันเกี่ยวขยะอยู่หน้าแพนะครับ เดินไม่ไหว โอ้ย คันจะพุ่งไง โอ้ย อาเต้บอกใหญ่นะ ระวังสมอ ใส่สมอเทศเสมอ โอ้โหยกไหม เขาปากดีกว่า ชัวร์กว่าเยอะนี่
สวยงาม ตัวสุดท้ายแล้วครับ
เฮ้ยปั้นอีกดิ
ไอ้เหี้ย
เหยื่อยังไม่เททิ้งเลย
ไก่ไม่อยากกลับแล้วครับ เดี๋ยวต่อ
กี่โมงเนี่ยยังไม่4:30เลยจาน ไม่4:30บ้าเลย16:17 16:17จะขึ้นก็ อีกสักไม้คนละไม้ ตอนนี้ก็4:30นะครับ จริงๆแพเขาให้ขึ้น6 โมงนะ แต่พวกเราพอกันแล้ว กับ วันนี้ มาแค่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ไม่ได้จะมาหาบอะไรมากมาย สัตว์อย่าเบาเบาเบาเดี๋ยวถุงเหยื่อกูเลอะ เอากลับไปแพ็คขายอีก ออเดอร์รอแล้ว20 ถุง
นี่เอาไหมเนี่ย
เอา
เหลือ
เฮ้ยยังไม่ตายปล่อยไป
ตายไหม
หนาหักคีบมันยัง
หักแล้ว
แค่ตัดไปใช่ไหม
ตายแล้วไหมอ่ะ
ยังออกอยู่เนี่ย
เอาไปไปอันนี้ก็ปล่อยนะ
ไอ้นี่มันไม่น่ารอด
โอ้ ลอยแล้ว
เดี๋ยวก็ฟื้น
ลอยล่อง
ตอนนี้ก็ อีก10 นาทีนะครับจะ5 โมงเย็นนะ น้าไก่ก็จบทริป เรือนแพฟิชชิ่งบางไทรนะครับผมวันนี้ก็มากับน้าเต้นะครับ ช่อง คันเบ็ดสายฟ้า <laughs> สำหรับยอดปลาวันนี้ถ้าเทียบกับยอดค่าใช้จ่ายถามว่าคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มนะฮะ แต่ว่าที่เรามาวันนี้ก็คือต้องการอยากจะมาพักผ่อนส่งท้ายนะครับ ส่งท้ายหน้าหนาว ของ ปี 2569 นะครับผม ตอนนี้ก็จะสิ้นเดือนมกราแล้วเดี๋ยวก็คงจะเริ่มร้อนนะครับผม ยังไงก็ ปีนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเหยื่อหมาแก่ฟิชชิ่งครับ เหยื่อตกปลานิลนะฮะวันนี้เอามาตกปลาแม่น้ำก็ผสมขนมปังไผ่เขียวก็พอได้ตัวกลับบ้านนะครับผม โอเคครับเก็บของก่อน ลาแล้วครับเรือนแพฟิชชิ่ง โอกาสหน้าเจอกันใหม่ นะครับไต่รัดนะครับมารับไต่รัดตกกุ้ง เจ้าพระยา ก็ถ้าใครสนใจจะตกกุ้งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่เรือนแพฟิชชิ่งหรือว่าไต่รัดเจ้าพระยาใช่ไหม
แต่รัฐบางไทร
ไต่รัดบางไทรนะครับผมนี่ น้องพาออกตกกุ้งนะครับ ลูกค้าลงได้กี่คน
3 คน
ลูกค้าลงได้3 คนนะครับ
ใหญ่
เรือลำใหญ่รอบละ 1,500 บาท
เต็มวัน
เต็มวันนะครับผม เดินทางกลับบ้านกัน